เฮ้ยสายแล้วสายแล้วสายแล้ว เออฮัลโหลโทษทีต้องเสียวอ่ะ
พี่พี่อย่าเพิ่งมาพี่เอาแหวนมาด้วยอยู่แถวแถวโต๊ะไหนมั้ง เร็วๆนะพี่
คู่บ่าวสาวที่รัก ท่านทั้งสองมาในโบสถ์นี้เพื่อขอพระเจ้าประทับตราศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองความรักของท่าน ท่านทั้งสองมาที่นี่โดยสมัครใจอย่างแท้จริงเพื่อเข้าสู่พิธีสมรสใช่หรือไม่
ครับ
นายภพธร ขัตติยดำรง จะรับนางสาวสุริกาญ อาริยวงศ์เป็นภรรยาหรือไม่
อ่ะรับครับ
ขอพระเจ้าเสกแหวนสองวงนี้ ซึ่งท่านทั้งสองจะสวมให้แก่กัน เพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงความรักความซื่อสัตย์ ขอให้เจ้าบ่าวสวมแหวนให้เจ้าสาว อืม เจ้าบ่าวสวมแหวนให้เจ้าสาว อืม เจ้าบ่าว
เฮ้ย